เด้งฟ้าผ่าบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กหลังเศรษฐาสั่งไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมตั้งบิ๊กต่ายเป็นรักษาการผบตรแทนไปติดตามเรื่องราวกันในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
ครับมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้
โอ้ โอ้
กอดกันหน่อย
อันนี้หน่อยครับอันนี้หน่อย
หน้าโต๊ะได้ไหม
หกโมงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปฏิบัติการยุทธการฟ้าสาง บุกค้นบ้านหลังหนึ่งที่ซอยวิภาวดี หกสิบ หลังสโมสรตำรวจ ชุดปฏิบัติการให้ข้อมูลว่าเป็นการกวาดล้างคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ แต่ชายเจ้าของบ้านสวมใส่ชุดนอนเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น ออกมาพบกับตำรวจ นั่นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หรือว่าบิ๊กโจ๊ก รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนี่คือจุดเริ่มต้นมหากาพย์ความขัดแย้งในวงการสีกากี พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ และมองว่าการค้นบ้านของตัวเองครั้งนี้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ เพียงต้องการให้ตนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง แม้ว่านายตำรวจหลายนายที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของบิ๊กโจ๊กจะถูกดำเนินคดีที่ไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ แต่ตัวบิ๊กโจ๊กเองก็ให้ต่อสู้กันไปตามกฎหมายก่อนหน้านั้นมีการจับกุมหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามินนี่สุชานันท์ซึ่งเป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ที่มีเครือข่ายหลายหมื่นคนทางภาคเหนือที่เป็นการขยายผลจากการทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ของบอสต้นและบอสตาลหลังจากนั้นไม่นานก็มีภาพหลุดที่บิ๊กโจ๊กอยู่ในภาพเฟรมเดียวกันกับมินนี่ที่กำลังร้องเพลงกันอยู่และมีภาพลูกน้องคนหนึ่งของบิ๊กโจ๊กนั่งกอดกับสาวคนนี้ตัวของบิ๊กโจ๊กเองยืนยันว่าไม่ได้รู้จักสาวคนนี้เป็นการส่วนตัวรู้มานานแล้วว่ามีการเอาภาพนี้มาดิสเครดิตของตัวเองส่วนที่ลูกน้องนั่งโอบกอดมินนี่นั้นเป็นหน้าที่ของลูกน้องที่ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจสังคมก็ยังเกิดความสงสัยมากมายเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่กำลังแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่แคนดิเดตว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีถึงสี่คนด้วยกันได้แก่พลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลในที่สุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการข้าราชการตำรวจมีมติแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ ถัดมาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน บิ๊กโจ๊กเข้าพบบิ๊กต่อ ปรากฏภาพกอดเอวกันหวานชื่นหลังจากพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวรายงานว่าเนื้อหาการพูดคุยนั้นเป็นการแสดงความยินดีกับตำแหน่งที่ได้รับและเป็นการปรึกษากันเรื่องนโยบายขับเคลื่อนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องเหมือนจะสงบลงแล้วแต่กลับปะทุความเดือดขึ้นมาอีกครั้งโดยครั้งนี้เป็นการปะทะกันระหว่างพลตำรวจตรีจรูญปานแก้วหรือบิ๊กเต่า รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้ดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กและลูกน้อง ถึงขั้นมีการออกหมายเรียก บิ๊กโจ๊กก็ได้มีการฟ้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาท จนวันที่ สิบเก้า มีนาคม ทนายความของบิ๊กโจ๊ก แถลงเปิดหลักฐานเส้นทางการเงินเว็บพนัน บี เอ็น เค Master เชื่อมโยงกับตำรวจยศนายพล และมีการกล่าวอ้างไปถึงเครือญาติของนายพล อักษรย่อต่อเต่า ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สวนกลับการแถลงทันทีว่าไม่ต้องใช้อักษรย่อ เปิดชื่อออกมาเลย จะได้ว่ากันตามกฎหมาย พูดแค่ย่อๆแบบนี้เหมือนเป็นการด้อยค่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและต่อมา ยี่สิบ มีนาคม นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เรียกบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กเข้าพบที่ทำเนียบรัฐบาล ผลสรุปเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ โดนเด้งทั้งคู่ นายกรัฐมนตรีสั่งให้ทั้งคู่เข้ามาช่วยงานที่สำนักงานนายกรัฐมนตรี โดยให้พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการแทนหลังจากนั้นทั้งคู่ได้กลับมานั่งแถลงข่าวร่วมกันแบบหวานเจี๊ยบเพื่อสยบความขัดแย้ง ยืนยันไม่เคยขัดแย้งกับใคร พลตำรวจเอกต่อศักดิ์พูดถึงนายพลต่อเต่าได้สั่งสอบสวนในทางลับแล้ว ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดใจว่าทุกอย่างมันจบแล้ว ไม่มีความขัดแย้งภายใน ตอนนี้ต้องเสียสละ set zero คดีว่ากันตามกฎหมายไม่มีการเอาคืน ไม่งั้นนายกด่าแน่นอน
บิ๊กต่อย้ำว่าที่ผ่านมามีอะไรก็พูดคุยกับบิ๊กโจ๊กมาโดยตลอด เหตุอะไรจะต้องไปสกัดขากันไปฟังกันต่อยาวๆเลยครับ
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกนะครับไม่พี่ไม่ยึดติดพี่พี่พี่สบายใจนั่งไงน้องๆมาห่วงบอกไม่ต้องห่วงพี่พี่ยิ้มได้ทุกเวลาพี่มีความสุขทุกครั้ง
แต่หมายถึงว่าทางท่านรองสุรเชษฐ์เคยมีคดีครหามาตลอด แล้วกลายมาเป็นหวยออกที่ยุคท่านพอดี แล้วทำให้ท่านต้องถูกโยกย้าย
ความรู้สึกของพี่เนี่ยพี่เป็นหัวหน้าหน่วยที่ไม่สามารถบริหารความขัดแย้งในองค์กรได้นะพี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองนี่ความมันมันมันกิดกินใจของพี่มาตลอดแหละซึ่งซึ่งท่านนายกท่านมองตรงจุดนี้มันมันคือภาพองค์กรมันเสียหายมากๆนะครับพี่พูดถึงวันแรกแล้วตั้งแต่เมื่อเมื่อวันก่อนที่สัมภาษณ์ว่าพี่เป็นผู้นำหน่วยพี่เหมือนกระโถน นะครับกระโถนเนี่ยคนก็เอาของสิ่งสกปรกของไม่ดีมาใส่พี่ก็เหมือนกระโถนเนี่ยมันก็ต้องเปื้อนบ้างแต่ในขณะที่กระโถนมันเปื้อนเนี่ย ที่สำคัญคือมันทำให้บ้านเรากำลังสะอาด
ให้ผมเนี่ยไปช่วยสำนักนายกนะครับแต่แต่ผมก็ไม่ทราบว่าไปเอ่อเพราะไปหมายว่าไปเพราะไปดูคำสั่งให้ไปทำหน้าที่อะไรนะครับแต่เห็นก็มีคำสั่งบอกว่าให้ไปทั้งคู่ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูคำสั่งก่อนนะเดี๋ยวท่านที่ดูคำสั่งแล้วผมแจ้งให้ทราบมันผมผมมองว่ามันไม่มีเรื่องแพ้ชนะนะครับมันเป็นเรื่องที่ วันนี้เราแถลงจบแล้วใช่ไหมครับนะวันนี้ลูกน้องทุกคนก็เห็นชัดเจนกำลังพลก็เห็นชัดเจนประชาชนเห็นชัดเจนก็ต้องเดินหน้าทำงานนะครับก็มีแค่นั้นแต่ว่าเมื่อเมื่อท่านมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไรเราก็ต้องไปทำหน้าที่นั้นนะครับนะอ่านะครับ
แต่ในคำสั่งของนายกรัฐมนตรีต้องการที่จะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง หกสิบ วันด้วย
ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อ่านเลยเหรอ
เราพร้อมที่จะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
พร้อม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 อยู่แล้วไม่มีปัญหา
พรุ่งนี้นายกเศรษฐาจะมาประชุมมอบนโยบายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องมาจับตาดูทิศทางกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ